พี่มินเวลาขึ้นลิฟต์เนี่ยครับสังเกตไหม บางที่มันก็จะมีข้ามเลขอะไรอย่างนี้
มีเคยเคยไปอยู่อเมริกาก็จะข้ามแบบสิบสามอะไรเงี้ยไม่มี
อ่าเคยเจอที่เมืองไทยที่ทำงานที่หนึ่งตึกออฟฟิศชั้นสิบสองแล้วเป็นสิบสอง เอ แล้วถึงเป็นสิบสี่
อ๋อคือข้ามสิบสามเหมือนกัน
ใช่ก็แทนที่เอาแต่ที่เกาหลีเนี่ยทราบไหมครับว่ามีตัวเลขที่เขาข้ามเหมือนกันนะแต่ไม่ใช่สิบสาม
อืม คือ
สี่เพราะว่าคำว่าสี่ในเกาหลีเนี่ยคือซา มันไปพ้องเสียงกับคำว่าซาที่แปลว่าตาย
อ่า เอ้ยอันนี้เคยได้ยินมีญาติคนจีนพูดเหมือนกันว่าเลขสี่ไม่ดีเพราะว่าไปตรงกับแบบคำว่าสีแหงแก่อย่างเงี้ยมันไปพ้องเสียงนี่คือเหมือนกันปะ
อ่า อ๋อ ใช่ใช่เพราะว่าไอ้คำว่าสี่ในเกาหลีทั้งคำว่าตายแล้วก็เลขสี่เนี่ยมันมาจากตัวจีนมาจากตัวจีนคนละตัวกันที่ออกเสียงเหมือนกันทั้งสี่และตายเนี่ยซาทั้งคู่ก็เลย
อืม
ข้ามอันนี้บางลิฟต์ก็จะเป็นหนึ่งสองสามห้าบางลิฟต์ก็จะเป็นหนึ่งสองสาม F แต่ก็ไม่ได้เป็นทุกที่นะบางที่ที่เป็นหนึ่งสองสามสี่ก็ยังมีอยู่เหมือนกันแต่ส่วนใหญ่จะข้าม
ก็ยังมีอยู่ อ่ะแล้วงี้
เหมือนบ้านเราอ่ะสิบสามก็ยังมีแต่ส่วนใหญ่ข้าม
อย่างนี้ถ้าพี่จะหาชั้นสี่นี่คือยังไง
ก็กด F หรือถ้าไม่มีก็คือแสดงว่าชั้นห้าของเขาอ่ะก็คือชั้นสี่
คือตัดชั้นสี่ออกไปเลยว่างั้นแต่ว่าก็คือตัวตึกเนี่ยเป็นสี่ชั้นแต่ดันเรียกชั้นสี่ว่าชั้นห้าว่าห้า
ใช่ ใช่ ใช่แล้วเจอว่าที่ญี่ปุ่นก็มีเหมือนกันน่าจะมาจากตัวหนังสือตัวจีนแบบเดียวกัน
อย่างนี้ใครที่ไปเที่ยวเกาหลีก็ต้องลองดูเนาะว่ายังไง
ส่งเข้ามาก็ดีครับผมจะได้มาช่วยกันเป็นเคสว่าเนี่ยมันมีจริงๆ
เออ